คนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตใน ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนาน เพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดีถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิน พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง เจ็ดสิบปีที่พ่อทรงงาน ให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่สอง ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคน ไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งขึ้นริมแม่น้ำน่าน ร้อยกว่าปีที่มีผู้คนจับจองอยู่อาศัยค่ะ แม่น้ำและรถไฟพาผู้คนมุ่งสัญจรมาพร้อมสรรพสินค้านาชนิด ต่างระบายสีสันการค้าอย่างคึกคัก ก่อนทั้งหมดจะโรยลาตามยุคสมัย ณ ชุมชนแห่งนี้ ภายใต้แผ่นฟ้าเมืองพิจิตร สวัสดีค่ะ เดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันอรวรรณเผือกไทยสงฆ์ค่ะ คุณผู้ชมคะชุมชนย่านเก่าวังกรดแห่งนี้นะคะยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์จากวันวานค่ะมรดกประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอันน่าภาคภูมิใจแบบนี้ก็ยังคงฉายชัดอยู่ตามบ้านเรือนและผู้คนที่ผ่านพ้นอดีตมาด้วยกันนะคะประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแบบนี้จึงถูกหยิบยกขึ้นมาโดยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเพื่อมาสร้างมูลค่าอย่างสร้างสรรค์และเปลี่ยนลมหายใจของชุมชนที่กำลังโรยรินให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมยังนำไปสู่ความยั่งยืนให้ย่านเก่าแห่งนี้ด้วยค่ะ ย่านเก่าวังกรดตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะห่างจากตัวเมืองพิจิตรประมาณหกกิโลเมตรในอดีตเมืองแห่งนี้เคยเจริญรุ่งเรืองด้วยการค้าสุดขีดแต่เมื่อการคมนาคมสะดวกมากขึ้นทุกอย่างจึงซบเซาลงผู้คนเริ่มอพยพย้ายถิ่นไปแสวงหาสิ่งที่คิดว่าดีกว่าแต่หลายสิ่งตกทอดของที่นี่ยังคงเป็นความงดงามตามวิถีถิ่นและนี่คือสิ่งที่รัฐบาลได้มองเห็นและนำสิ่งนี้มาส่งเสริมให้เกิดประโยชน์ค่ะ
จะเห็นได้ว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายที่สำคัญนะครับในเรื่องของการ ส่งเสริมเศรษฐกิจระดับบนแล้วซึ่งขณะนี้ก็ได้ทำไปเยอะแล้วอย่างที่นายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องการส่งเสริมการลงทุนส่งเสริมการส่งออกส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับใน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 เศรษฐกิจระดับบนเนี่ยก็มีความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแต่เศรษฐกิจระดับฐานรากเนี่ยเป็นนโยบายที่นายกมอบให้ตั้งแต่ รัฐบาลนี้เข้ามาบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นทุกกระทรวงนี้จะต้องขับเคลื่อนในเรื่องของการกินดีอยู่ดีของประชาชน
อย่างอย่างตอนนี้โจทย์ใหญ่ของเราก็คืออย่างที่ย่านเก่าวังกรดที่แห่งเนี้ย เพราะว่านอกจากจะเป็น แหล่งชุมชนในอดีตแล้วเนี่ย ซึ่งเรากลับมาฟื้นฟู เพราะฉะนั้นการทำให้แหล่งชุมชนที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วเนี่ยกลับมาฟื้นฟูคึกคักเหมือนเดิมเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่ยากเพราะว่าการสัญจรเส้นทางการคมนาคมเนี่ยไม่เหมือนเดิมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่เรามาสัมผัสดูแล้วเนี่ยที่เนี่ยก็จะมีหัวใจมีเอกลักษณ์ของพิจิตรอยู่แล้วผมเชื่อว่าวันนี้ ที่ทางรัฐบาลได้ให้นโยบายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิง วิถีไทยท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมเนี่ยผมว่าวันนี้มาได้ถูกจุดเลยฮะ
อดีตของย่านเก่าวังกรดจึงถูกหยิบยกขึ้นมาเล่าอีกครั้งผ่านความทรงจำจากรุ่นสู่รุ่น
ก่อนนี้นะคะจะเป็นตลาด ค้าขายชุมชนคนไทยเชื้อสายจีนนะคะจะค้าขายกันอย่างคึกคักมากโดยสินค้าเนี่ยจะเดินทางมาสองทางก็คือทางแรกก็คือทางเรือนะคะเดินทางมาทางเรือก็จะขึ้นตรงหน้าศาลเจ้ามีท่าเรืออยู่นะคะแล้วก็อีกทางนั้นก็คือทางรถไฟจะค้าขายกันทางรถไฟโดยสารกันทางรถไฟเดินทางกันทางรถไฟนะคะ
ค่ะแล้วตลาดแห่งเนี้ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะใครเป็นคนผลักดันให้มีตลาดชุมชนวังกรดอะค่ะ
ค่ะตลาดเนี่ยเริ่มแรกเลยนะคะก็จะเป็นท่านหลวงประเทืองคดีเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ที่เจ้าของตึกหลวงประเทืองคดีที่ที่ตอนนี้ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วก็ใกล้ๆร้อยปีแล้วนะคะก็มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานท่านเป็นนักกฎหมายค่ะเป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็นนายกเทศมนตรีคนแรกของจังหวัดพิจิตรนะคะและท่านเป็นอัยการด้วยท่านก็สร้างตลาดตรงนี้ขึ้นมาเริ่มแรกก็แค่แถวสองแถวนะคะพอความเจริญรุ่งเรืองมาขึ้นคนมาอาศัยอยู่มากขึ้นคนจีนที่ว่ามาจากพ้นทะเลก็มาแต่งงานกับคนไทยที่นี่ก็ออกลูกออกหลานคนก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นรอบๆนอกนี่ก็จะเดินทางมาค้าขายที่นี่มาซื้อของที่นี่กันค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างที่บอกว่าเริ่มซบเซาคือตอนนั้นอะความเงียบเหงามันขนาดไหนอะคะ
ความเงียบเหงาขนาดไหน ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะว่าจะมีแต่ผู้สูงอายุอยู่อยู่บ้านแล้วก็บ้านหลายหลังก็จะปิดเดินไปสองบ้านสามบ้านถึงจะมีเปิดบ้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วทีเนี้ยอย่างอย่างพี่รัฐเองก็ถือเป็นแบบผู้นำชุมชนเห็นอะไรในจุดนี้เราถึงผลักดันที่จะนำวัฒนธรรมคือไปสู่เรื่องการท่องเที่ยวอะค่ะ
ค่ะตรงนี้จริงๆแล้วเอ่อเราอยู่นานใช่ไหมคะเราก็จะชินตาคุ้นตาเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นว่าของเราเนี่ยมีดีอะไรบ้างหลังจากนั้นมาเราก็เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวสนใจเพราะตอนหลังนี่ก็โลกโซเชียลก็ไปไปเร็วขึ้นนะคะก็มีคนมาเที่ยวเที่ยวแล้วเขาก็ส่งส่งให้ดูดูกันจนมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเราก็เริ่มเห็นตรงนี้ว่าตอนนี้ตลาดเราเงียบเหงาถ้าเรามาทำเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยที่เราจะมุ่งเน้นไปที่การอนุรักษ์สถาปัตยกรรมของเรานะคะแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาติที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีต้นทุนตรงนี้อยู่แล้วนะคะเราสามารถที่จะทำตรงนี้ขึ้นมาได้ก็มารวมตัวกันก็ปรึกษาท่านนายกนะคะแล้วก็ปรึกษาประธานชุมชนทั้งห้าชุมชนว่าอยากจะทำตรงนี้กันไหมถ้าอยากจะทำตรงนี้เราก็มารวมตัวกันจนก่อตั้งเป็นชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนของบ้านวังกรด
ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจึงได้จัดโครงการถนนสายวัฒนธรรมขึ้นค่ะ ชุมชนย่านเก่าวังกรดจึงถูกผลักดันบูรณางานร่วมกันให้เป็นหนึ่งในต้นแบบแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น
การที่กระทรวงวัฒนธรรมเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของเอ่อการสร้างรายได้ให้ชุมชนเนี่ยโดยใช้วัฒนธรรมเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยเราประสบความสำเร็จมาแล้วหลายชุมชน และที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเราทำชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ
ที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยการค้าขายก็คึกคัก แล้วคนก็เหมือนเหมือนใส่ชุดเก่าๆหรือมาเดินอะไรกันเนี้ยค่ะ
ก็ จาก ประวัติศาสตร์ความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ ศักยภาพที่มีอยู่ในเรื่องของ องค์ประกอบของชุมชนว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรมวิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของการแสดงเรื่องของสินค้าชุมชนแล้วก็แม้แต่สินค้าทางการเกษตรเนี่ยก็เห็นจะเห็นได้ว่า ชุมชนแห่งนี้ก็ยังมี ครบถ้วนนะครับอย่างการเกษตรเนี่ยขณะนี้การเกษตรที่นี่ก็ปรับเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็มีสินค้าต่างๆที่เป็นของชุมชนจริงๆอาจจะต่างกับชุมชนอื่นๆที่ เมื่อส่งเสริมเป็นถนนสายวัฒนธรรมแล้วเนี่ยก็นำสินค้าจากที่อื่นเข้ามาเพราะฉะนั้นเมื่อเรา มีโครงการที่ทำถนนสายวัฒนธรรมเนี่ยจะเห็นได้ว่า รายได้ที่เกิดขึ้นอย่างไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่ค้าขายกันเองในชุมชนและค้าขายจากรายได้จากการท่องเที่ยวซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการซื้อของอย่างเดียวมันส่งผลไปถึงเรื่องโรงแรมนะครับส่งเสริมเรื่องของการขนส่งการเดินทางแล้วก็ สามารถที่จะลงไปถึงระดับผู้ผลิต ที่ระดับต้นนะครับอย่างแม้แต่ชาวไร่ชาวนาเนี่ยก็ได้ผลพวงจากการที่เราทำถนนสายวัฒนธรรม
ค่ะ อย่างที่เราเห็นในวันนี้ที่เรายืนอยู่จุดนี้ค่ะ ก็คือเป็นเป็นบ้านเรือนแท้ๆ บ้านเก่าแท้ๆ อย่างที่อื่นอาจจะมีของใช้ที่แบบสมัยใหม่ แต่อันเนี้ยเป็นการผสมผสานนะคะรัฐมนตรีค่ะ
ก็เอ่อก็จะมีทั้ง จริงๆแล้วบ้านเมืองก็ต้องมีการพัฒนาใช่ไหมมันก็ต้องมีทั้งของเก่าและของใหม่แล้วก็ผสมผสานอยู่ด้วยกันแต่ที่นี่จะเห็นได้ว่าเอ่อความเป็นของเก่าก็ยังรักษาไว้ได้แต่ของใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็สามารถผสมกลมกลืนกันได้นะครับก็ไปด้วยกันได้เราก็นำสิ่งใหม่ๆความทันสมัยมาใช้ในชีวิตประจำวันแต่สิ่งเก่าที่เคยใช้อยู่ก็ยังคงใช้อยู่อย่างประชารัฐเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียวที่จะไปจัดโน่นจัดนี่มันก็ต้องอาศัยความร่วมมือของภาคเอกชน
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ก็คือภาคประชาชนที่มีความเข้มแข็ง
อย่างหลายชุมชนทั่วประเทศเลยเห็นตัวอย่างของชุมชนวังกรดเนี่ยค่ะ แล้วอยากจะพัฒนาหรือว่าอยากจะเข้าสู่โครงการนี้บ้าง ต้องต้องทำยังไงอะ
ก็เราเอ่อเราได้ทำการสำรวจแล้วมีชุมชนประมาณร้อยกว่าชุมชนหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าชุมชนเราเพิ่งจะทำไปแค่ยี่สิบเจ็ดชุมชนเพราะฉะนั้นชุมชนอีกร้อยกว่าชุมชนเนี่ยเราก็จะดูศักยภาพหลักๆเลยก็คือดูในเรื่องของเอ่อ คุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของแต่ละชุมชนนะครับศักยภาพที่จะพัฒนาให้เป็นถนนสายวัฒนธรรมหรือชุมชนทางวัฒนธรรมได้เนี่ยอันที่สองก็คือเรื่องของความพร้อมของชุมชนเองก็คือภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคประชาชนว่ามีความพร้อมไหมในชุมชนก็มีทั้งท่านผู้ว่าทั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและก็ตัวประชาชนถ้าก็มีความพร้อมแล้วมีความตั้งใจเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเราทำหลักสูตรอบรมด้วยนะฮะแต่อย่างวันนี้ที่เรามาจัดชุมชนที่นี่เนี่ยเราก็เชิญชุมชนอีกประมาณเกือบสิบชุมชนที่มีความตั้งใจอยากจะทำถนนสายวัฒนธรรมแบบนี้ให้มาดูงานแล้วก็มีการฝึกอบรมวิธีการ สร้างตลาดชุมชนตลาดวัฒนธรรมแล้วสิ่งที่ ชุมชนอื่นที่อยากจะทำอย่างอย่างอย่างชุมชนวังกรดเนี่ยก็สามารถประสานงานไปได้ที่วัฒนธรรมจังหวัดนั้นๆหรือสภาวัฒนธรรมซึ่งเราก็จะส่งทีมเข้าไปประสานแล้วก็ดูศักยภาพว่าจะมีความเป็นถนนชุมชนเนี่ยแล้วก็เป็นถนนสายวัฒนธรรมเนี่ยได้หรือไม่เราก็ไม่ได้เน้นเรื่องปริมาณใช่ไหมเราก็จะเน้นเรื่องคุณภาพและความยั่งยืนแผนของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราก็ประมาณสิบกว่าชุมชนแล้วก็เราต้องสิ่งสำคัญก็คือจะต้องรักษาชุมชนที่เราเปิดไว้แล้วเนี่ยถนนสายวัฒนธรรมเนี่ยให้ยั่งยืนให้ได้อันนี้เป็นเป็นเป้าหมายที่สำคัญหลักเลยก็คือไม่ใช่เปิดวันนี้เดือนต่อไปก็ปิดอะไรเงี้ยไม่ใช่เราต้องการให้ชุมชนอย่างนี้ยั่งยืนนับเนื่องไปเรื่อยๆอย่างที่ประสบความสำเร็จเนี่ยที่กระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้เข้าไปทำนะอันนี้ต้อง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 บอกว่าบางชุมชนเนี่ยทำโดยชุมชนเองเวลาเราทำเนี่ยก็ไม่ได้กระทรวงวัฒนธรรมก็ไม่เป็นพระเอกกระทรวงเดียวเราต้องมีการบูรณาการอย่างที่ท่านนายกบอกว่าต้องบูรณาการภายในกระทรวงและบูรณาการระหว่างกระทรวงและบูรณาการเอกชนประชาชนเนี่ย งานนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้กรุณามาทำเป็นบทความลงในนิตยสารอสทไปแล้วนะครับเพื่อจะเปิดเวทีให้เมื่อเมื่อโครงการนี้เปิดเนี่ยก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาใช่ไหมครับแล้วกระทรวงมหาดไทยโดยท่านผู้ว่าถ้าท่านไม่ขับเคลื่อนไม่เอากับเราเนี่ยเราก็ยากที่จะมาทำได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องร่วมมือกันแล้วต่อไปเนี่ยมันก็จะมีกระทรวงอื่นๆเนี่ยเข้ามาก็อย่างที่ประชารัฐจำได้ไหมต้องมีความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนอันนี้คือหนึ่งในโครงการที่จะเห็นได้ว่าเราบูรณาการทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนจริงๆ
ก็อยากจะบอกว่าที่พิจิตรเนี่ยเรามีอะไรให้ ให้ให้ทำความรู้จักทำการค้นหาและเรียนรู้หรือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกมากมายฮะ แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงแล้วทาง ที่พิจิตรเนี่ยมีมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่น่าค้นหาอย่างที่ ย่านเก่าวังกรดแห่งเนี้ยก็ถือเป็นอีก อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้พิจิตรเนี่ยมีสีสันที่ รอให้ทุกคนมาค้นหาอยู่
ที่นี่เมื่อก่อนเป็นเศรษฐกิจที่คนมีความเจริญเพราะฉะนั้นอาหารการกินที่นี่จะสมบูรณ์มากเพราะฉะนั้นก็เลยก็มีแม่ค้าที่ที่สมัยก่อนที่ทำวิสูตรเด็ดๆเลยเนี่ยเยอะแยะหมดไม่จะเป็นแกงเขียวหวานลาบหรือไม่ขนมผัดผักกาดหมูสะเต๊ะนะฮะบัวลอยไข่หวานเยอะแยะไปหมดวันนี้เริ่มออกมาเริ่มทำเริ่มเริ่มออกมาบอกว่าฉันมีของดีแล้วนะแล้วเป็นความภาคภูมิใจของเขาเองเลย ต้องขอบคุณนโยบายของท่านรัฐบาลนะขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการโดยเฉพาะท่านผู้ว่าการจังหวัดพิจิตรนะฮะที่เข้ามามีส่วนร่วมผลักดันถนนสายวัฒนธรรมเส้นนี้ให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็จะเป็นความภาคภูมิใจของคนวังกดเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนวังกด ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวที่ไปอยู่ที่อื่นและได้กลับมามีอาชีพเป็นของตัวเองมีความภาคภูมิใจในบ้านตัวเองที่คงอัตลักษณ์ไว้ซึ่งมีระยะยาวนานกว่าร้อยปี
ถนนสายวัฒนธรรมย่านเก่าวังกรดยังรอนักท่องเที่ยวไปสัมผัสบรรยากาศเก่าแก่ พร้อมด้วยของกินอาหารแสนอร่อยหลากหลายให้เลือกลองลิ้มชิมรสได้ง่ายๆเพื่อคืนชีวิตให้ชุมชนคืนถนนให้คนเดินเพลิดเพลินไปกับถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้ได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ คุณผู้ชมคะชุมชนวังกรดแห่งนี้นะคะถือว่ากำลังนำสมบัติอันล้ำค่าที่ตัวเองมีอยู่มาเปลี่ยนแปลงและขับเคลื่อนไปสู่เมืองแห่งการท่องเที่ยวด้วยพลังทางวัฒนธรรมค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะชื่นชอบย่านโบราณที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศเดิมๆแบบนี้ก็เชิญชวนมาสัมผัสมนต์เสน่ห์ของที่นี่ได้นะคะยังเป็นการช่วยสนับสนุนและเติมลมหายใจให้ย่านเก่าวังกรดแห่งนี้กลับมาหลากสีสันและคึกคักมากขึ้นค่ะวันนี้รายการเดินหน้าประเทศไทยหมดเวลาลงแล้วดิฉันอรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ